สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งนะคะ และนี่คือวิวรีวิว สำหรับวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นแบบว่าวอลเปเปอร์ติดฝาผนังนะคะ เราจะติดกันเองและนี่คือสภาพนะคะทุกคนก่อนที่เราเนี่ยจะทำการติดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะคะ มาดูกันว่ามันจะพอหรือเปล่านะคะ แต่ตอนสั่งอ่ะก็คือวัดขนาดไปแล้วนะ คิดว่ามันน่าจะพอแต่ พอเขามาส่งก็ดูกล่องเล็กนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าข้างในมันจะแบบยาวขนาดไหน และนี่คือลายที่เราสั่งมาค่ะทุกคน แล้วเขาก็ แถมอันนี้มาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบ ที่รูดๆมีแค่นี้เลย ในกล่องหมดแล้วนะคะ ไป ลุย นี่นะคะ คือเบื้องหลังนะคะ โอ้ยน่ากินมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ทั้งหมดเราใช้ไป2ม้วนตามที่ซื้อมานะคะ แล้วม้วนหนึ่งเนี่ยมันก็ม้วนละ10 เมตรนะคะ ทุกคนก็พอดีกับที่ตั้งใจเอาไว้เลยนะคะ แล้วเนี่ยทั้งหมดนี้นะคะ มันม้วนละ89 บาท แล้วก็ใช้แค่2ม้วน ก็คือได้ผนังใหม่สวยๆแบบนี้ในงบไม่ถึง200ค่ะ สวยงามมาก แต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ ขนาดว่าไม่ค่อยได้ติดเองสักเท่าไหร่นะคะ ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะ โอเค แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิวด้วยนะคะพิกัดสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย